คลิปนี้บีเอาไอเดียการแต่งตัวสำหรับผู้บริหารหรือสาวออฟฟิศนะคะ ที่อยากจะแต่งตัวให้ดูดีในแบบ romantic style หรือแบบ feminine นั่นแหละนะคะ พอดีว่าได้ bodysuit ตัวใหม่มานะ แล้วรู้สึกว่ามันเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรามากเลยค่ะ ก็เลยมา styling ให้ดู บีเลือกที่จะ match กับกระโปรงที่เป็นผ้าซาตินพริ้วๆนะคะ คุมโทนให้เป็นสีน้ำตาล พร้อมกับ blazer ก็เป็นสีเดียวกันค่ะ คือออกน้ำตาล taupe นะน้ำตาลเทาๆค่ะ ลุคนี้มันจะไม่ดู glam ไม่ดูน่าสนใจเลยค่ะ ถ้าเกิดขาดการใช้ accessory เพราะทั้งตัวเนี่ยเป็นสีน้ำตาลสีเทาดูทึมๆ บีก็เลยเพิ่มแหวนนาฬิกาและที่สำคัญคือเพิ่มเข็มกลัดเข้าไป เพื่อให้ทั้งลุคเนี่ยมันดูน่าสนใจมากขึ้น เวลาเราอยากแต่งตัวให้ดูดีขึ้น ดู luxury มากขึ้น หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องใช้เครื่องประดับเหล่านี้มาช่วยค่ะ รองเท้ากระเป๋าบีเลือกให้เป็นสีน้ำตาลเข้มโทนเดียวกับเสื้อ bodysuit ถ้าเราแต่งตัวเป็นหรือถ้าเราฝึกที่จะ mix and match นะคะ จะเห็นได้ว่าในวันที่อยากดูทางการบีก็สามารถแต่งให้ดูเป็นทางการดูน่าเชื่อถือ เป็นลุคที่เหมาะกับผู้บริหารเหมาะกับคนที่ทำงานออฟฟิศตำแหน่งสูงๆได้ ส่วนในวันหยุดหรือวันที่เราอยากจะสนุกกับการแต่งตัว ก็สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้สีสันสนุกกับการแต่งตัวได้ค่ะ บีพยายามปรับให้เข้ากับชีวิตประจำวันของทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการแต่งตัวค่ะ